สวัสดีครับวันนี้มาตลาดอีกแล้ว พามาเบิง ผลไม้ กล้วยไข่บ่
โอ้
กล้วยไข่ประเทศเลยเนี่ย
แค่ใจพวกนี้อ่านซื้อบ่ออกเอากัน
แต่ว่าสตรอเบอรี่ถือแล้ว
เอา
ถาดบักใหญ่นึง
นะ ถ้าไปเอาไปยังไงนะ นี่ไปบ่ ไปคิดเงินมันบ่
จักแล้ว
คิดเงิน
นี่ใส่บู้แม่ค่ะ
วีละบ่นี่เฮ็ดจังไดนะ ฮะ
<laughs>
คืองามแท้
จักคือกันเนาะ
พี่เจบ่ อืม อันเดียว อันนี้ล่ะ อันนี้ อันนั้นไง
โอ้สตรอเบอรี่ นี่ครับพี่น้อง
อันนี้ไง อุ้ยเด็กนี่ก็งามแท้ นี่ไหม
หน่วยปุ่มปุ่ม
นี่เขาอ่ะเขาอยู่เฉย เขาสิโจมไปเบิดนี่ไหม
โจมหมอลัง
เอาเบิดนี่ไหมเงินหาเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยโลนึงบักสี่ บักสี่เนี่ยเงินหาเอาเบิดเนี่ยเอาไปไว้ได้กินห้อง เอาเต็มกระซ้างมันแต่เฮ็ดนี่กับพ่อกันน้อยแล้ว เอาปูน้ำ โอ้ยเขาเสียกูโลดฝันเข้ามาที่นะ
เดี๋ยวครับปลาหมึก
เอาเอาปูน้ำ
เบิดหนีบุ
ปูสองพันห้า
ถือว่าถืออยู่ครับปลาหมึก
ปูซื้อแห้งเอาสองกล่อง
ฟองปิด
เออสองกล่อง อ๋อนี่นะ โอ้ อันนี้เขาสิวางไหนเนี่ย โจมไปรถบ่เนี่ย
พวกมา <laughs> เอาแม่นี่บ่
ฮะบ่อันนี้มันแพ็คละพัน
อ๋อ ที่ปลาหมึกบ่เนี่ย
นี่เหรอ เขาบ่เป็นเจ้าของเรามาซื้อของแล้วกัน
หลีกแม่หลีกแม่แล้วเจ้าให้
บ่
ตั้งก็ได้ครับ นี่กำลังซื้อของอยู่ครับ แท็กซี่ อย่าง เออจกมันเสียอยู่บ่ว่าง เอาใส่น่ะใส่น่ะถุงเอา ฮะ ไอ้แจมมาถึงแล้วแบบ บอกละหมื่นหา
อันนี้มานอนหน่อยเนี่ย แค่นอนแค่นอน
ไป หน่วยละพันบ่
อืมหน่อยละพัน
สองหน่วยพัน
หน่อยละพัน
พูนล้านพุ่นยังถือ
เดี๋ยวเพิ่งพักหอมพักหยางซอยเนี่ย
เอาว่าจะเอาซ้ำนี่ว่ามันสิ
มาไม่ถือเอาไปเลย
หอมอยู่แถวนี้ละ โอ้บักแตง เขาล็อกข้างไว้ <laughs> ไปบ่ได้ โอ้ ตะกร้าก่อนบ่ตะกร้าก่อนครับ
สบายแน่หน่อย โอ้ยเนาะจะมันโง่ซะ อันนี้หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นจะเอาหลายอยู่
หลายแล้วเนาะคันได้เอานะ
ซื้อผักครับ
ต้นละพัน
ข้างโว้บ่นะ
เซลลี
งานบ่
เซลลี
ฮะ
เซลลี
อย่างเขาเลย
เอาทางพุ่นบ่ออกไปเพราะไงนี่
อย่างเขาเลย
มันจะหมุนมาอยู่
ฮะ
อย่าง
เอากับขึ้นชายน่ะตั้งโอน่ะเซลลี
ลายแบบนี้นะเว้ย
ภาษาเกาหลีเนาะ
เนี่ยทางพุ่นก็บ่ออกไปเลย ตลกดีเลย บักแตงอันนี้บักแตงหลายๆหน่วยนี่
แต่น้ำ
สอง
ตกแต่งหลังห้องต้น
สองพัน
ภาษาอังกฤษตัวนี้
โออี
Thank you.
โอ้หัวละสองพันห้า เดี๋ยวจะ
อันนี้เฮ็ดนี่บ่ผิด
อันนี้ร้านขายผักครับเดี๋ยวจะ
กะหล่ำเป็นหัวนั่นน่ะเท่าใดน่ะ
ถ่ายเบิ่งต่อนะครับ สองพันห้าสำหรับลงตลาดมื้อนี้ได้ของนี่ครับหลายครับ อันนี้เป็นมะม่วงมะม่วงเบา โล เอามาครึ่งโลครับย่านกินบ่บ่เบิด
โลสามหมื่น เครื่องโลหมื่นหก
ครึ่งโลหมื่นหก หมื่นหนึ่งกับสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับตอนนี้
หนึ่งหมื่นวอน
ครับหนึ่งหมื่นวอนสองร้อยเจ็ดสิบบาทอันนี้ม่วงครึ่งโลหมื่นหกครับ ลายครับอันนี้ข้าวสารข้าวสารเหนียว ของไทยก็เลยแพงครับของไทย ด้วย แตงกวาน้ำปลาร้าปลากระป๋อง ขนุน มะเขือ สะเดา เป็นเสียเป็นผักสะเดาเลยเนาะมื้อนี้ แซ่บครับ ฝากกด ติดตามให้ด้วยครับเด้อสำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ